ขอเชิญเที่ยวงานเส็งกลองล่องโคมไฟไหว้พ่อขุนผาเมือง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมือง วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม เวลา สิบแปด นาฬิกา ขอเชิญเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เย็น และร่วมถวายเครื่องสักการะพ่อขุนผาเมือง วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ขอเชิญร่วมพิธี บวงสรวง และวางพวงมาลาจากหน่วยงานต่างๆ ถวายแด่องค์พ่อขุนผาเมือง และในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญร่วมพิธีเปิดงาน เส็งกลอง ล่องโคมไฟ ไหว้พ่อขุนผาเมือง พร้อมรับชมการรำยอหัตถาบูชาองค์พ่อขุนผาเมือง โดยมีผู้เข้าร่วมรำอย่างยิ่งใหญ่ สี่พัน กว่าคน จากนั้นพบกับการแสดงแสงสีเสียง ละครอิงประวัติศาสตร์เรียบเรียงความเป็นมาของพ่อขุนผาเมือง วันที่ สามสิบ ธันวาคม ร่วมเชียร์และเป็นกำลังแรงใจในการประกวด To be Number One Idol รุ่นที่ หก จากลูกหลานของพี่น้องชาวอำเภอหล่มสัก วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ขอเชิญชมและเชียร์เป็นกำลังแรงใจในการประกวดสาวงามธิดาพ่อขุนผาเมือง วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชมและเชียร์การประกวดเสียงกลองจากทีมชั้นนำทั่วประเทศ และวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับฟรีคอนเสิร์ตหมอลำคณะใหญ่ วงเจริญบันเทิงศิลป์ ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมือง อย่าลืมวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญเที่ยวงานเส็งกลองล่องโคมไฟ ไหว้พ่อขุนผาเมือง และร่วมลุ้นรางวัลใหญ่กับมัจฉาพาโชค ณ ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมือง